อันนี้
โจ๊กเขาใหญ่ลูกเอา นั่งได้เลยค่ะ
โจ๊กไก่ โจ๊กพัทยา
โจ๊กเขาใหญ่เลย
แต่เช้าเลย เรามากิน
ใส่ไข่สองฟอง
โจ๊กมากินโจ๊กกัน แหมมากินไก่ด้วยนะ นี่ เก๊ะ <laughs> ให้โบกมือมาทางนี้
เซลฟี่เหรอคะลูกเซลฟี่
โจ๊กเช้าเช้าพัทยา
จ้า หนู
แต่ปกติหนูเคยมากินมันบ่อยๆนะแต่ว่าเป็นแบบรถเข็นที่อยู่ตาม
รถพ่วงค่ะลูก
ใช่ค่ะไม่เห็นเลยวันนี้
ไม่รู้ไปไหนกันหมดแล้วลูกค้าเทศกิจไล่
อ๋อ เทศกิจไล่
ป้าอยู่ตรงนี้คนใจบุญให้ป้าขายตรงนี้ค่ะ ด้วยค่ะ
โอเค อยากกินสักอย่างเนอะพัทยาก็แค่ปากซอย <laughs> เรากินโจ๊กเสร็จแล้วเราก็มานี่ต่อเลย ขึ้นมาบน เขาพระบาท มาขึ้นเขามา ดูวิวบนเขากันโอ้แต่ตรงนู้นนะมีศาลกรมหลวงชุมพรด้วย เดี๋ยวดู เดินไปดูกัน นี่เราเข้าไปดูตรงนี้กันตรงนี้เป็นศาล กรมหลวงชุมพรแต่ว่าเราเคยเข้ามาแต่ว่าตอนนั้นเรามาเนี่ยประมาณทุ่มหนึ่ง ตอนมืดก่อนกลับบ้านมาไปเช้าเย็นกลับแต่วันนี้เราได้มาค้างด้วย แต่เราลองไปดูซิว่าบรรยากาศตอนกลางวันมันเป็นยังไงเพราะตอนนั้นมามัน มืดแล้ว แต่มืดๆก็สวยนะมันจะเห็นเหมือนเรือเห็นแสงเห็นไฟอะไรของพัทยาลองไปดูกัน เสาไฟ เป็นอย่างนี้ นะ เป็นอย่างนี้ ไปดูกันข้างในเป็นไงสวยเลยตรงนี้ ดูวิวตรงนี้ทุกคน เราเคยมาทีนึงไงแต่ตอนนั้นมันเป็นตอนกลางคืนไงเราไปเช้าเย็นกลับแล้วทีนี้เราก็มาถ่ายวิวตรงเนี้ย มันก็จะมีแบบไฟเรือไฟตึกไฟอะไรสวยแต่ตอนนี้มันเป็นตอนกลางวันมันก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่ง นี่ เราก็จะเห็นบรรยากาศโดยรอบพัทยาหมดเลยแล้วก็เห็นท่าเรือนี่ดูเรือเต็มเลย มันก็สวยไปอีกแบบนึงนะแต่ว่ามันจะร้อนๆหน่อยแต่ว่ากลางคืนมันก็จะเห็นเป็นแสงไฟแสงไฟ เนาะอันเนี้ยเป็น ที่สักการะของกรมหลวงชุมพร คนเขาก็จะขึ้นมาไหว้กันแต่วันนี้เขาปิดทุ่มหนึ่งนะ ปิดทุ่มหนึ่งเขามีดอกมุ้งดอกไม้ให้เราไหว้ด้วย ไปดูต่อ พอเราเดินมาตรงนี้อีกฟากหนึ่งของท่าเรือตรงนี้เขาเป็น เหมือนที่จุดประทัดอะ ที่จุดประทัดแก้บน บางคนเขาก็บนแบบ เขาบนเกี่ยวกับพวกทหารใช่ไหมป๋า ทหารเรือทหารอะไรเงี้ยนะพวกทหารเขาก็จะมาบนกันเงี้ยก่อนเกณฑ์ทหารนี่ พอได้สมใจเขาก็เอาประทัดมาจุดตรงนี้กัน เราก็เคยเอามาจุดนะ นานมาแล้วแต่ว่าไปจุดอีกที่หนึ่ง แต่ก็เป็นจุดแบบ เหมือน อะไรเขาเรียกอะไร ให้ความเคารพนับถืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปจุดเหมือนกันไปต่อกัน ตอนนี้เราลงมาจากกรมหลวงชุมพรและเรามาอยู่เหมือน ทางขึ้นวัดยาน แต่มันเป็นลานจอดรถเก่าๆเนอะเอาลูกมาลองหัดขับรถ ซะหน่อย ที่โล่งๆสมัยก่อนตอนแม่ขับรถครั้งแรกป๋าก็พามาหัดตรงนี้แหละเนี่ยมันเป็นเหมือนทาง ลานจอดรถเก่าๆนะไม่รู้เขายังใช้งานอยู่หรือเปล่าแต่โหแต่สมัยเมื่อ เกือบ20 ปีอ่ะก็มาขับตรงนี้แหละตอนนี้ก็ยังมาขับตรงนี้อยู่ นี้แม่ก็ยืนรอไป รอที่ร่มๆตรงนี้ไป รอลูกก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนวัดยานกันเดี๋ยวขึ้นไปข้างบน ไปดูซิวันนี้ คนเยอะหรือเปล่าไม่รู้ ก่อนจะเข้าที่พักแต่เข้าที่พักได้สายนี่มันเพิ่ง9 โมงเอง ต้องรอนานหน่อยวันนี้เราพาเด็กๆมา เที่ยวพัทยา ก่อนเปิดเทอมทริปสั้นๆ2 วัน 2 คืน 3 วัน โอเคเดี๋ยวขึ้นไปบนวัดกัน เรามาถึงแล้ว วัดยาน เดี๋ยวขึ้นไปดูกระไดทางเดินซะก่อน เยอะ มันเหนื่อยกันแต่เช้าเลยนะแต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า กว่าเราจะเช็คอินที่พักได้ก็ บ่าย 2โน่นโน่นรีบๆโน่น เราจะเดินขึ้นไปบนนู้นกันโน่น ไม่ล่ะไปขึ้นไปดูกัน ขึ้นไปข้างบนกัน โอ้โหแต่มันไม่ค่อยมีคนเลยนะไปเดี๋ยวเราถ่ายรูปกัน รูปหนึ่ง หนุนดูทางขึ้นซะก่อน ไป จะเดินขึ้นไปโอ้โหเค ข้างบนมีห้องน้ำแน่เกอ
ตูดมดกัดมือ
เหรอ
ไป
ไป เฮ้ยมันดังวกวกอ่ะ ทำไมไม่เห็นดังเลย เออมันก็เดินดังวกวกวะใครเดินดังวกวก
ของแม่นั่นแหละ
ไป อ่ะ ขึ้นมาถึงข้างบนนี้แหละ เด็กน้อยร้อนจัดเริ่มปวดหัว ไปเราไปดูกัน เราเดินมาถึงตรงนี้แล้ว ขึ้นมาดูกันนี่มาดู ที่เราเดินมา แผ่นเทรน นี่ ขึ้นมาตรงนี้ จากตรงนี้ ก็ไกลอยู่ ทีนี้เดี๋ยวเรา ขึ้นไปข้างบนกันไปลูกไปขึ้นไปดูกันไปเดี๋ยวลงไปเอายาให้กินเนาะ ไป ไป ขึ้นไปดูกัน
ปวดหัว
ปวดหัว
ร้อนเลย
ร้อน
ผมก็กระทั่งเหมือนกัน
ไป อ้าวมีตัวบีบเห่าด้วย สวยอันนี้สวยมากวัดยาน พัทยา ไปขึ้นไปดูบนกัน <laughs> ลงจะหล่นมาใส่หัวนะ ให้มันหล่นมาครอบหัวเอา เวนรอบๆ
ไปดู ไม่เคยมา
ป่ะขึ้นไปดูกัน นี่ อันนี้ก็เป็น เหมือนจำลอง รอยพระพุทธบาทนี่เป็นข้างในบริเวณ สวยงาม เย็นด้วยในนี้ ข้างนอกร้อนนะแต่ข้างในนี้เย็นเลย มีร่วมทำบุญ เด็กๆเข้ามา นมัสการรอยพระพุทธบาท นี่เป็นทางลง ไปข้างล่างกัน
อ่ะตรงนู้นก็มีนวล
หมาเยอะด้วยหมารับแขก ไป เสร็จแล้วบนนี้เดี๋ยวเรา
ป่ามันที่ตกใจเหมือนมันเลย
จะไปที่ไหนต่อ เดี๋ยวเราลองไปที่อื่นต่อกันไป เพราะว่ายังไงที่พักเราก็เข้าไม่ได้เนาะ ไปเจอกันในที่ใหม่ดูซิว่าเราจะไปตรงไหนกันต่อดี ตอนนี้ที่ต่อไปเราเขาชีจันทร์นี่ ตอนนี้เขาชีจันทร์เขามีไอ้นี่ด้วยอ่ะ ดอกทานตะวัน วันนี้เป็นวันอังคารเนอะแต่คนเยอะอะ ทำไมคนเยอะ น่ะไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะเนี่ยเข้าไปดูข้างในกัน เนี่ยเขาชีจันทร์นี่ก็ในรอบหลายปีนะมาครั้งล่าสุดตอนนั้นยังไม่มีลูกเลย มีลูกเล็กยังไม่มีลูกเลย แล้วก็นี่มาแต่มาพัทยาก็หลายหนเนาะ อะไรโอ้โหเปลี่ยนไปเยอะ เคยมาตั้งแต่ แรกๆเลยจนตอนนี้ดู ทะแดน เป็นหนุ่มขนาดนี้แล้วก็ได้กลับมาอีกทีหนึ่ง วิ่งอยู่แต่แถวพัทยาไม่เคยได้เข้ามาในเขาชีจันทร์เลย ลมลื่นขึ้นเยอะคนก็เยอะด้วย พอเข้ามาบริเวณข้างในก็โอ้โห คนเยอะ วันนี้วันอังคาร ที่25 เมษายน โอ้โหคนเยอะ เดี๋ยวนี้ทำดีมากคนก็เลยมาเที่ยวเยอะ เหมือนนักท่องเที่ยวจีนด้วย แต่คนเยอะเนาะ เราก็มาตรงนี้เหมือนกัน แต่คนน่าจะเป็นแบบทัวร์อะไรเงี้ยคนก็เลยเยอะๆใช่ไหมเกอร์ <laughs> แม่ถามอะไรไม่รู้เกอร์ก็คับไว้ก่อน <laughs> ไปเดี๋ยวเรา ไปดูที่อื่นต่อไม่รู้ว่าเราจะไปไหนต่อไม่รู้จะได้เข้าที่พักยังเนาะไป อันนี้นะไป ไง มาโผล่ตรงนี้เลย
ว่ายทั่วโรงแรมเลย
ไหว้ทั่วแล้วเนี่ย
ไม่ได้พักเลย
เป็นไงบ้าง
ไม่ได้พักเลยเหมือนกัน
โอ้โห
ใหญ่ไหม
ใหญ่อยู่นะ
อันนี้คือหลังขี้คุยอ่ะ อันนี้เราไปทางนี้มันก็ไปเชื่อมต่อทางนู้นเนาะ
นี่อะไรสุดอย่าง
นี้ห้องเรา
อย่างครับ
เปิดประตูออกมาปุ๊บ
ต้องไป
ไปตรงแคบๆแล้วไม่ได้ไปเลย
ก็เป็นห้องเราจะไปไหนกันจะไปไหนกัน เดี๋ยวไปถ่ายข้างนอกเดี๋ยวแม่ตามไปถ่ายนะป๋า รอพี่ซันก่อนพี่ซันเนี่ยเป็นนักประดาน้ำ
นักประดาน้ำ
ไปเดี๋ยวไปดูข้างหน้า ที่พักเราวันนี้ เป็นสวนน้ำ ลูกเราน่าจะมาจากทางโน้น คือทุกห้องติดสระว่ายน้ำหมดเลย ก็ดี สวย บรรยากาศโรงแรม ที่พัก อ๋อ ข้างนี้สุดแล้ว อันนี้ตลาด อยู่ติดกับแกนจอมเทียนพัทยาตอนกลางคืนไหนลองมาดูซิมีอะไรให้กินมั่ง จะพาเด็กๆ ไปดูกันหน่อยสิ ยาวไปถึงนู่น แล้วมีอะไรกินมั่งไปดูกัน เด็กๆเดินหาของกิน โอ้มีซูชิด้วย สีสวยเชียว อันนี้ขนมปัง พิซซ่าก็มีทุเรียนด้วย โอ้ยของกินเยอะอยู่นะ ข้างแกนจอมเทียนพัทยา ใครมาก็ลองมาดูได้ มีของกินเยอะด้วยนี่มี แซลมอน มีแซลมอนด้วยนะ นี่อะไรทาโกยากิ
ตรงนู้นน่าจะไม่มีอะไร
ไป ไม่มีเหรอ แวะแล้วแวะแล้ว แวะดูไข่สิ ไข่กับวาฟเฟิล เด็กอยากกินไข่ มีบาร์บีคิวด้วยนะ บาร์บีคิว
กินป่ะ
อันนี้เป็นวาฟเฟิล
ก็เอาป่ะ
หน้าช็อกโกแลต
เอา
ก็จะไปกินเฟรนช์ฟรายก็บอก
อันนี้น่าจะเป็นหน้ากระแต่หน้ากระเทียมโทน
อ่ะ
หน้ากระเทียมโทน
ลูกบอกหน้ากระเทียมโทน มันเป็นวานิลา <laughs> หน้ากระเทียมโทน โอเค เข้ามาตรงนี้นี่เป็นปลาหมึกลูกชิ้นมีส้มตำด้วยนะ ใครชอบ สายแซ่บ นี่ส้มตำนี้เด็กจะกินเป็นฟราย อยากกินเฟรนช์ฟราย ก็เป็นตลาดนะ ใครมาแถวแถวพัทยาแกรนด์จอมเทียนก็ลองมาแวะดูนะ ไป ก็ของกินเยอะอยู่ ไป เดี๋ยวเราไป ต่อที่อื่นกัน เอาล่ะ วันนี้เป็นวันพฤหัส เราจะกลับบ้านแหละ นี้ ออกจากโรงแรมมาเราก็ไปกินข้าวบนเขา ฮะ เมื่อยเร็วจัง ดูทางเดินก็บอกเมื่อยเหมือนกัน ทำอะไรอ่ะ แปะพลาสเตอร์เหรอ ไปเดี๋ยวลองขึ้นมากินข้าวบนเขากันแล้วเดี๋ยววันนี้เราก็จะกลับบ้าน ขึ้นไปดูก่อนไปดู ทางขึ้นไปร้านส้มตำ โอ้ my god ไป โอ้ย ต้องปีน ขึ้นไป ไปขึ้นไปดูอึ๊บโอ้ย อ้าวลงมา ร้านส้มตำไม่มีปีนขึ้นไปแล้วก็ปีนลงมา
ปีแล้วนะครับ
<laughs> ไปถามเขาดูซิว่าร้านส้มตำอยู่ตรงไหน ไป เอาจริงเหรอไปเดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อนสิ ตอนนี้เราก็ เดินลงกันนะคุณร้านส้มตำปิดไปแล้ว ส้มตำบนเขาพระตำหนัก <laughs> มันปิดไปหลายปีแล้วถ้าใครมาก็ไม่ต้องขึ้นมาแล้วเนาะ สรุปเดี๋ยวเราก็ไปหาอย่างอื่นกิน กลางทางขากลับบ้านจากพัทยาแล้วกันกลับบ้าน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครอบครัวพวกเราด้วยนะ กดกระดิ่งเอาไว้ก็ได้เดี๋ยวพอเผื่อได้ไปเที่ยวอีกแม่ก็จะเอามาลงให้นะ ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตาม ครอบครัวหรรษา <laughs> ของเรา ขอบคุณไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวเรามาถ่ายกันใหม่บ๊ายบายโอเค